To be alive, to be free.
ผมหนึ่งคลิปครับ ผมมา ตกตอนเช้าครับ นี่ครับดูหมอกครับ ด้านหลังหมอกยังมีอยู่เลยครับ ยังอากาศเย็นครับ ผมก็จะมาลองตกบ่อข้างหลังนี้ดูครับ ผมก็มาหลายรอบแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชะโดครับ ผมก็ใช้กบยางตัวเล็กครับ ส่วนใหญ่เป็นชะโดที่มากินครับ เดี๋ยวลองไปชมครับ ตอนนี้ก็เวลาก็6:30ครับ ผมก็จะตกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เผื่อจะได้ตัวครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ว่าจะกินหรือไม่กินครับ ว่าจะมีตัวชาร์จไหมครับ แต่อากาศดีมากนะครับ มีหมอกมีอะไรครับ ชมครับ มีหมอกเยอะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองชม แต่มันตัวเล็กอ่ะ อีป๊อก ใหญ่ๆเสียงกัดในพุ่มฝั่งโน้นอ่ะ แต่มันไม่ออกมา ไอโดป๊อกเพียบเลยอ่ะ ปิว ไซส์นี้ต้องปิว นะครับ พิว ครับเป็นชะโดป๊อกครับนี่ครับ ตัวเล็ก กัดตอนจะขึ้นเนาะ โอ้ วับนี่
ไซส์เดียวกันเลยหมดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวขอแป๊บ โอ้โหร่วง ตัวที่สองครับผม นี่ครับ เป็นกบยางนี่ครับ ผมให้พี่เขาดีกว่า
ว่าจะกลับไปอาบ
ไปก่อนครับ หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ